อนิจจา วะตะ สังขารา รูปา ภะวะยะธัมมิโน นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
จับแล้วก็ไปนั่งที่เดิมเลย เนี่ย ดึงไป
ดึงผ้ากลับไปเลยครับ
ครับ กราบนมัสการสามเณรใหม่ทั้งสองรูปและพระพี่เลี้ยง ลำดับต่อไป แรก ทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากท่านนายกกฤษดา แสงแก้ว นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาแก้ว เรียนเชิญครับ ลำดับที่สอง ขอได้รับเกียรติจากท่าน สท.นิคม เทพวรรณ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาแก้ว เรียนเชิญครับ ลำดับที่สาม ขอได้รับเกียรติจากท่าน ผอ. บุญส่ง กิ่งก้ำ เรียนเชิญครับ ลำดับที่สี่ ขอได้รับเกียรติจากท่าน ผอ. วีระ ปงหาร เรียนเชิญครับ ลำดับที่ห้า ขอได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจโทสมยศ อินตบุรี เรียนเชิญครับ ลำดับที่หก ขอได้รับเกียรติจากอาจารย์วิชัย สินจักร เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากท่าน สท.เนรมิต ขัตติยะ สท.เทศบาลตำบลเสลียงหวาน เรียนเชิญครับ นี่ลูก ครับ สท.ตำบลเวียงหมอกนะครับเนาะ ครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าเจ็ดรูปเป็นองค์พิจารณา กราบนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งเจ็ดรูป และก็ขอขอบคุณท่านนายกกฤษดา แสงแก้ว ท่าน สท.นิคม เทพวรรณ ผอ.บุญส่ง กิ่งก้ำ ผอ. วีระ ปงหาร ร้อยตำรวจโทสมยศ อินทบุรี อาจารย์วิชัย สินจักร สท.เนรมิต ขัตติยะ มา ณ โอกาสนี้ครับผม ครับ ต่อไปชุดที่สองนะครับเนาะ ก็มีด้วยกันเจ็ดท่านเหมือนกันครับ ครับ ลำดับแรก ขอได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ชาญณรงค์ แก้วนารี ผู้ใหญ่บ้านบ้านพระธาตุจอมปิง เรียนเชิญครับ ลำดับที่สอง ขอได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่พิทักษ์ อินทจักร ผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่กึ๊ด เรียนเชิญครับ ลำดับที่สาม ขอได้รับเกียรติจากท่าน สท.เทพฉันท์ ศรีสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลนาแก้ว เรียนเชิญครับ ลำดับที่สี่ ขอได้รับเกียรติจากคุณสมบูรณ์ เตวนา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาแก้ว เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 5 ขอได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจเอกวิสูตร ภูลสวัสดิ์ สภ.สันทราย เชียงใหม่ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณนิมิต ภักดี จาก กทม. เรียนเชิญครับ ครับ ลำดับสุดท้ายขอได้รับเกียรติจากอาจารย์เพ็ญศรี ปิงกาวี เรียนเชิญครับ ครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าเจ็ดรูปเป็นองค์พิจารณา กราบนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งเจ็ดรูป แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ชาญณรงค์ แก้วนารี ผู้ใหญ่พิทักษ์ อินตจักร คุณเทพฉันท์ ศรีสวัสดิ์ คุณสมบูรณ์ เตวนา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาแก้ว ร้อยตำรวจเอกวิสูตร พูลสวัสดิ์ จากสถานีอำเภอสันทราย เชียงใหม่ คุณนิมิต ภักดี อาจารย์เพ็ญศรี ปิงกาวี มา ณ โอกาสนี้ครับ ครับ ก่อนตี้เฮาจะได้ ครับ ก็กราบนิมนต์หลวงพ่อพิสน อรรถกิจ เจ้าคณะตำบลนาแส่ง เจ้าอาวาสวัดแม่ไฮ กราบนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāya ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
ครับ กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูพิสน อรรถกิจ เจ้าอาวาสวัดแม่ไฮนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านปลัดสมบูรณ์ ปิงกาวี อดีตปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง เป๋นผู้บังคับบัญชาเก่าของลุงน้อยแก้วคูนอกนะครับ กราบขอบคุณมา ณ ที่นี้